สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกเศษส่วนนะคะ การบวกเศษส่วนเนี่ยมันจะมีอยู่2กรณีนะคะนักเรียน กรณีที่1นะคะจะเป็นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันนะคะ อย่างเช่นเศษ2ส่วน6บวกเศษ3ส่วน6นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ จะเห็นว่าจากตัวอย่างตรงนี้นักเรียนตัวข้างล่างนะคะที่เป็นตัวส่วนเนี่ยจะมีค่าเท่ากันก็คือ6ถูกไหมคะส่วนตัวเศษข้างบนเนี่ยค่ามันจะไม่เท่ากัน นะคะอันนี้เราจะเรียกว่าเศษส่วนเท่ากัน นะคะส่วนอีกกรณีหนึ่ง ก็คือกรณีที่เศษส่วนตัวส่วนไม่เท่ากันเห็นไหมคะเศษ2ส่วน3บวกเศษ2ส่วน9นะคะก็จะได้เห็นไหมตัวส่วนจะไม่เท่ากันก็คือ3กับ9นะคะทีนี้มาดูกรณีแรกก่อนลูกนะคะกรณีแรกกรณีที่เศษส่วนเท่ากันก่อนนะคะจากนิยามวิธีการของมันบอกไว้ว่าการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะให้เรานำตัวเศษนะคะตัวเศษก็คือตัวไหนตัวบนนะคะมาบวกกันโดยตัวส่วนยังคงเดิม นะคะก็คือตัวข้างล่างยังคงเท่าเดิม พูดไปแล้วก็จะงงนะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นกรณีเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวอย่างที่1อย่างเช่นเมื่อกี้อะไรนะ เศษ2ส่วน6ใช่ไหมคะบวกเศษ3ส่วน6มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะเศษ2ส่วน6บวกเศษ3ส่วน6มีค่าเท่ากับจากนิยามของมันเมื่อกี้นะคะเขาบอกไว้ว่า จะบวกกันได้ก็คือเอาตัวบนบวกตัวบนส่วนตัวส่วนข้างล่างยังคงเท่าเดิมเพราะฉะนั้น หนูก็แค่เอาอะไรคะ2บวก3ถูกไหมส่วนตัวส่วนข้างล่างยังคงเท่าเดิมก็คือ6นะคะเอามาแค่ตัวเดียว นะคะเพราะฉะนั้นตัวบนบวกกัน2บวก3ได้5ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวส่วนก็คงเท่าเดิมลูกก็คือ6นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะได้นะคะเราก็จะได้อะไรคะเศษ5ส่วน6เสร็จแล้วข้อ1ยากไหมคะไม่ได้ยากเลย ทีนี้ต่อไปจะเป็นตัวอย่างข้อที่2อย่างเช่นอีกข้อหนึ่ง นะคะเศษ4ส่วน9นะคะบวกเศษ3ส่วน9เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เหมือนเดิมนะคะ เศษ4ส่วน9บวกเศษ3ส่วน9นะคะ เท่ากับ เอาตัว เศษบวกตัวเศษส่วนตัวส่วนยังคงเท่าเดิมก็คืออะไรคะ4บวก3ส่วน9ยังคงเท่าเดิม เพราะงั้นเราก็จะได้อะไรคะ4บวก3ก็คือ7เพราะงั้นเราจะได้7ส่วน9นะคะ เราก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอบเลยนะคะ เราก็จะได้อะไรคะ เราก็จะได้เศษ7ส่วน9นะคะ เรียบร้อย โอเคนะคะ ต่อไปอีก ตัวอย่างหนึ่งนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งอย่างเช่นตัวอย่างที่3มองเห็นนะคะ ตัวอย่างที่3เศษ2ส่วน5บวกเศษ4ส่วน5เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการก็คือยังคงเหมือนเดิมนะคะ ตัว เศษบวกกันส่วนตัวส่วนก็ยังคงเท่าเดิมนะคะ ส่วน5บวกเศษ4ส่วน5นะคะ เท่ากับก็อะไรคะ เอา2บวก4ทั้งหมดหารด้วย5ถูกไหมคะ2บวก4ก็จะได้6เศษ6ส่วน5ทีนี้กรณีนี้กรณีตัวอย่างที่3เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเศษอะไรคะ เป็นเศษเกินนะคะ เป็นเศษเกินก็คืออะไร ตัวเศษเยอะกว่าตัวส่วน ตัวบนเยอะกว่าตัวล่าง มันจะเป็นเศษเกินอยู่ เศษ ทีนี้เราสามารถที่จะทำให้เศษเกินเนี่ยอยู่ในรูปของจำนวนคละได้ถูกไหมคะ โดยการที่หนูเอาไปหารที่คุณครูเคยสอนถูกไหม เอาไปหารตั้งหารให้ดูนะคะ ข้างในเครื่องหมายก็จะเป็นเลข6ตรงนี้ก็จะเป็นเลข5ถูกไหมคะ5คูณอะไรไม่เกิน6 5คูณอะไรคะ คูณ1ถูกไหม5คูณ1ได้5ลบกันเหลือ1ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้จำนวนคละก็คืออะไรคะจำนวนเต็มของมันก็คือ1เศษก็คืออะไรคะ เศษที่เหลือจากการลบกันก็คือ1ส่วนยังคงเดิมก็คือ5นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบ เพราะฉะนั้นตอบอะไรคะข้อนี้ เราก็จะตอบ1เศษ1ส่วน5นะคะ โอเค ได้ไหมคะ คิดว่าน่าจะได้นะลูกนะ ไม่น่าจะยากนะคะ